โอเค เริ่มคลิป สุ่มสไตล์เริ่มคลิปตอนนี้ อืม โอ้โอ้ ว้าวตอนนี้ดีมาก ลงคลิปต่อยหนึ่งครั้งจบคลิปเลยแล้วค่อยลงใหม่ โอ้โหเกือบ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 แล้ว ไม่มีคนให้ต่อยเลยแฮะ เหมือนมันอิ่มเลยเลย โถโถโถ โถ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  อะดุยดุยดุยดิดิวดิอะดุยดุยดุยดิดิว บ่มีอะไรทำ จบคลิปเลยละกันกุช